สิได้หยังไปเท่านั้นหนึ่ง คันเฮาเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันด้วยบุญและปฏิบัติธรรมร่วมกันอยู่จังซี่นะ หลวงตาว่าอยู่ก็ดีจากไปก็ไปดีพระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสนั่น ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาโหติปานินังบุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ในโลกหน้าคันมีบุญแล้วก็อุปมาคือกันสมมุติว่าเฮาไปกรุงเทพเมียไปกรุงเทพแต่ผัวไปนำบ่ได้คันมีเงิน1,000 บาทให้เมียไปไปฮอดกรุงเทพแล้วก็เบิดเลย500 บาทอย่างน้อยเหลือ500 บาทที่ไปนอนไสกินหยังเห็นบ่ลำบากทุกกรณีข้อนี้ฉันใด ผู้มีบุญน้อย ตายจากโลกมนุษย์ไปสู่สัมปรายภพลำบากทุกประการคำว่าสู่โลกมนุษย์ก็ยากจนเข็ญใจอายุสั้นพลันตายโรคไข้ไข้เจ็บเบียดเบียนมากตาบอดหูหนวกเป็นต้นอันนี้คนบุญหน่อยเป็นแนวนั้นแต่ว่าคันเข้าไปกรุงเทพเนี่ยเอาสมมุติว่า ให้ผัวไปกรุงเทพเมียแล้วว่าพ่อค่อยไปนำเจ้าบ่ได้เด้อค่อยให้เจ้าเนี่ยไปผู้เดียวซะ ค่อยไปนำบ่ได้อีหลี แต่ว่าค่อยมีเงินให้เจ้า10 ล้านค่ารถ500 บาท เหลืออยู่9,999,500 บาท ไปฮอดแล้วก็อยากกินหยังอร่อย นอน VIP เขาปูที่นอนให้ซักผ้าซักแพรให้เบิดสะดวกทุกประการฉันใด ผู้มีบุญจากมนุษย์ไปก็เหมือนกันฉันนั้นและที่ไปให้เฮ็ดอีหยัง ข้อสำคัญต้องเข้าใจตัวนี้ล่ะสร้างบุญร่วมกัน เห็นบ่สร้างกุศลบารมีที่ร่วมกันแล้วอยู่ก็สุขสงบเย็นจากไปก็ไปดี เห็นบ่คนเข้าใจจังซี่แล้วความทุกข์ย่อมลดลง ประการสุดท้ายบัดนี้ ทุกชีวิตเกิดมาต้องพลัดพรากจากกันและกัน เห็นบ่ โลกมนุษย์ได้นี่ ต้องนะมันไม่ควรได้ มันไม่ควรพลัดพรากได้ มันต้องพลัดพรากจากกันและกันสามีต้องพลัดพรากจากภรรยาภรรยาต้องพลัดพรากจากสามีพ่อแม่พลัดพรากจากลูกๆลูกๆต้องพลัดพรากจากพ่อจากแม่ปู่ย่าตายายก็ต้องพลัดพรากจากหลานๆเห็นบ่ ญาติพี่น้องทางโลกต้องพลัดพรากจากกันและกันแม้พระราชาก็พลัดพรากจากพระสงฆ์นิกร เห็นบ่พระสงฆ์นิกรก็พลัดพรากจากพระราชาเป็นต้น เพราะฉะนั้นมนุษย์โลกเฮาเนี่ยหลวงตาก็เลยเทศน์โลกแห่งความผิดหวัง ทุกคนไม่อยากแก่มันก็แก่ก็ผิดหวัง คันว่าอยากเฒ่านั่น ผิดหวังได้นี่แต่ถ้าผู้ใดเข้าใจว่าธรรมดาบ่ผิดหวังอย่างเห็นบ่ ทุกคนต้องเจ็บต้องป่วย เวลาเจ็บเวลาป่วยก็ธรรมดาอีกบ่ได้ผิดหวังได้นี่ แต่คันผู้ใดบ่อยากเจ็บอยากป่วยเวลาป่วยมาผิดหวัง บางคนเข้าใจว่าเมื่อวีซ่าหมดอายุทุกคนต้องกลับคือตาย เมื่อถึงวาระนั้น เขาก็ไม่ได้ผิดหวังเพราะเขาไม่ได้เป็นทุกข์เพราะการตายนั้น เห็นบ่ ใครตายก็ไม่ได้เดือดร้อนเพราะรู้อยู่ว่าทุกคนต้องตาย เห็นบ่ คันผู้ใดบ่อยากตายนี่บ่อยากให้ผู้นั้นตายบ่อยากให้ผู้นี้ตาย เฮาคิดได้อยู่แต่ว่าต้องรู้ความจริงว่าทุกคนต้องตาย คันตายอีหลีก็คือเว้าแล้ววีซ่าท่านหมดก่อนกลับก่อนนะท่านนะเดี๋ยวฉันตามไป ให้จะไปผู้เดียวก่อนเด้อก็ว่าฉันตัว แต่เขาก็เฮ็ดบุญให้ก็เลยไม่ผิดหวังเห็นบ่ การพลัดพรากก็เช่นกัน สักวันหนึ่งเราต้องพลัดพรากจากกันและกัน ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งแน่นอน อันนี้คือโลกมนุษย์เฮาเพราะฉะนั้นเมื่อมันเกิดการพลัดพรากก็ธรรมดา ไม่ได้เป็นทุกข์อะไรไม่ได้ผิดหวัง แต่ถ้าหากว่าไปยึดมั่นถือมั่นไม่อยากให้มันพลัดพรากเมื่อมันถึงเวลา กฎแห่งกรรมจัดสรรให้ มันก็ต้องพลัดพรากบ่แม่นพลัดพรากแต่เวลาตายเด้ยังไม่ตายก็ยังพลัดพรากกัน คือกับรองผู้กำกับเพิ่นมาหาหลวงตาที่ดนพุ่น หน้าบึ้งมาเลย เครียด บ่ยิ้มเด้ แม่ชีพาลงไปหาหลวงตาทั้งลูก หลวงตาเบิ่งแล้วโอ้ยแล้วเป็นถูกขักอีหลีหน้าแข้งอีหลีเด้ รองผู้กำกับ หลวงตาเลยถามว่า เวลาเรากราบ <coughs> ท่านรองไม่สบายใจหรือท่านครับ แม่บ้านไม่ตั้งอยู่ในศีลในธรรมหรือครับครับครับ ครับสามครับพุ่นนะ หลวงตาเลยถามเป็นยังไงแล้วเลยเล่าเป็นฟังนะแม่บ้านไปมีผัวใหม่เว่าสรุปซะ หลวงตาเลยว่าท่านเดือดร้อนเรื่องอะไรท่านผมไม่เดือดร้อนครับบ้านผมก็มีรถผมก็มีเงินผมก็มี หน้าที่การงานผมมีทั้งนั้น แล้วท่านเดือดร้อนเรื่องอะไรเมียไม่อยู่ หยามศักดิ์ศรี เห็นบ่ว่าอุปนั่นอีดีเด้ หลวงตา <laughs> พยายามบอกแล้วคุยกันหรือยังกับแม่บ้านคุยแล้วครับแม่บ้านพูดยังไงให้ฉันเดินตามเส้นทางที่ฉันอยากจะเดินเถอะพูดน่ะเมียว่าว่าสัน แล้วท่านคิดยังไงหยามศักดิ์ศรี ว่าอีหยังก็มีแต่หยามศักดิ์ศรี ได้ชั่วโมงครึ่งยังบ่ยิ้มอยู่ หลวงตาเลย เดี๋ยวท่านลองว่าอีหยังฟังกับเราก็ฟังอยู่ได้แต่ว่ามันบ่เข้าใจ ก็ยังเครียดคือเก่าหลวงตาเลยว่า <coughs> เดี๋ยวท่านลอง หลวงตาถามสักนิด แม่บ้านที่หนีนี่ที่ไปนะอายุเท่าไหร่แล้ว เกือบ50แล้วครับท่านว่า หลวงตาเลยว่า เสียดายของแก่หรือท่านยิ้มแล้วยังวะ เงินบ่ ขนาดเราใช้รถเก่าเรายังไม่อยากได้เรายังขายออกเรายังทิ้ง อันนี้แม่บ้านนี่เราไม่ได้ไล่เขาหนีแต่เขาไปเอง ไม่นานเขาก็จะตาย ดีนะเราไม่ต้องแจกข้าวหาหลวงตาไม่ต้องเสียเงินว่าซั่น มันไปเองมันก็ตายเอง หลวงตาว่า รถยิ้มแย้มแจ่มใสอีก30 นาทีคุยกันเงินบ่ ได้2 ชั่วโมง เราก็เลยจังเมื่อแล้วมันนี่ก็ประมาณ10 มื้อมาอีก ย่างลงไปหาหลวงตาทั้งลมอีกยิ้มมาได้บัดนี้ ยิ้มแย้มแจ่มใสหลวงตาเห็นตั้งแต่ว่าท่านรองเป็นยังไงบ้างผมสบายแล้วครับ ถ้าผมไม่มาหาหลวงตานี่นะไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นเราสิขาทั้งผัวทั้ง ใส่สู่ทั้งเมีย หลวงตาเลยว่าไม่มีอะไรหรอกท่านนอกจากความโง่หัวแหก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  หาว่าโง่กันยังหัวอยู่ ผมมาทำกับข้าวถวายพระครับ ผมอิ่มใจแล้วครับผมสบายใจแล้วครับท่านว่าเห็นบ่ นี่ความยึดมั่นถือมั่นไม่อยากพลัดพราก เด้อเพราะฉะนั้นท่านบางคนก็ให้มาหาหลวงตา หลวงตาเลยบอกเป็นฟัง กฎแห่งกรรมโยม เสียใจทำไม พบก่อนชาติก่อนผัวไปมีเมียน้อยหะนะ อันเป็นมาหาหลวงตาลูกศิษย์ได้นี่ เมียก็ให้อยู่มานั่น หลวงตาก็ว่าน้องเล่าอยู่เล่าหรือว่าผมรู้ตนเขาครับเพิ่นว่า เขาก็ดีดีเพราะว่าอันผู้ใหม่เพิ่นหั่นนะ แต่ว่าก็บ่ปะเมียผู้นี้แต่ว่าผู้หันดีรู้ตนเพิ่นว่า หลวงตาเลยว่าอันนี้บ่แม่นรู้ตนดอก บ่แม่นรู้ตน อันนี้ไม่ใช่เมตตา แต่พาเขาเฮ็ดบาปหลวงตาว่า เห็นบ่เจ้าของมีเมียอยู่แล้ว แล้วเขามานอนนำเฮาเขาก็เป็นบาป เราก็เป็นบาป อันนี้สร้างทุกข์สร้างโทษให้เขาบ่แม่นฮักเขาถ้าใจพระจิตดวงนี้ลงนรก หลวงตาว่า เมื่อหันมาทั้งเมียเด้มาทั้งลูกไม่เป็นลูกมาหรือบ่มา ไปหาหลวงตาหลวงตาได้บอกไปฟังโยม แม่ออกว่าซั่นเว้าสิซาเศร้าอย่าเป็นทุกข์อย่าให้ หลวงตาเว้ากับ พ่อบ้านแล้ว พอหลวงตาชี้แจงคักๆแล้วเราเศร้าเด้ เลิกเลย หลวงตาว่าอันนี้เฮา พาเขาเฮ็ดบาป บ่แม่นสงสาร โดยกิเลสเองว่าซั่นหลวงตาว่า อันนี้ความโง่ไม่ใช่ความเป็นฉลาดหลวงตาว่า ก็เลยเว้าไปแล้วฟังว่าที่สาเหตุที่ผัวไปมีเมียใหม่หรือเมียน้อยอย่างต่างๆก็ตามนอกใจนะ เพราะว่าภพก่อนชาติก่อนเฮาเฮ็ดผัวมาจังซั่น เมื่อกรรมมันจัดสรรมันก็เลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยทั้งที่ฮักกันอยู่ แต่ก็ไป นอกใจ พอเฮาเคยเฮ็ดให้ผัวมาแต่ภพก่อนชาติก่อนไปโทษใครหลวงตาว่า เราสร้างมาเองเพราะฉะนั้นเมื่อกรรมมันมีพลังมันก็ให้ผลเอง เพราะชี้แจงแล้วรถเศร้าให้ยังวะ อยู่นับกันคู่มือนี้ แล้วก็เลิกเลยจังซี่นะ อันนี้เว้าไปฟังเรื่องกฎแห่งกรรม เพราะฉะนั้นไผเสียอย่างมากกะซังมันสิแสดงให้เห็นโลด จังซี่นะแต่ว่าถึงว่ามันสิแสดงสังใดกะซังถ้าเราใช้หลักธรรมเฮาสิบ่เฮ็ดตามมัน เห็นบ่ คันหลักธรรมนี่ แน่นอนอีหลีใด ถ้าเข้าใจในชีวิตเข้าใจในความจริงมีธรรมคุ้มครองจิตแล้ว แม้เอียงก็จะเกิดขึ้นกระสร้างอันนี้จะไม่สะเทือน เห็นบ่บ่เอ็นเอียงไปน้ำใด แม้สิคิดผิดมันก็ไม่ไปตาม คันเฮาใส่หลักธรรมอยู่จังซี่สามารถแก้ไขพัฒนาชีวิตของเรา ได้ จังสินะเพราะฉะนั้นไผสิเว้าแนวใดก็สร้างเด้อฝากไว้ ไผสิเว้าแนวใดก็สร้างเฮาบ่ตำหนิผู้ใดเฮาบ่ว่าให้ผู้ใดแต่ว่าเรารู้อยู่ บัดนี้สรุปให้ฟังหลวงตาเขียนไว้ทั้งนี้เวลาออกไปหันอ่านเอา อยู่ป้ายนั่น คิดดีพูดดีทำดี เวลาใด ย่อมดีได้ทุกทุกเวลา เข้าใจตัว บ่ต้องไปเบิ่งหมอดู บ่ไปเบิ่งหยังคิดดีคือหยังเว้าดีคือหยังทำดีคือหยัง อันนี้หลักพระพุทธเจ้าตรัส ฤกษ์ดีงามฤกษ์ดียามดีรุ่งเรืองดีสว่างดี ก็คือคิดดีพูดดีทำดีนี้ ดีปัจจุเวลาอดีตก็จะดีอนาคตก็จะดีด้วยปัจจุบันดีนะ ใช่หลักนี่ จังสินะ เด้อ เข้าใจตัว ฟังเนาะ ต้องเข้าใจนะร่างกายคนมันไม่ดีมันไม่ชั่ว รถก็บ่ดีบ่ชั่ว จื้อหลักนี่ไว้ คันเฮาเฮ็ดดีมันก็ดี เฮ็ดบ่ดีมันก็ชั่ว มันบ่เกี่ยวมันไหน ร่างกายนี่เป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟมันสิดีสิชั่ว และมันบ่จักทีบหยังอีก จังซี่นะ เพราะฉะนั้นบุญหล่นฟ้าที่เฮาดูแลเล่านั้นวีซ่า คันวีซ่าเบิดอายุหลอด อยู่จังไดก็ตายก็ยังดีอยู่เฮายังได้โอกาสซอยเล่า จังซี่นะแสดงว่าเราสร้างบุญมาเติบอยู่ ขนาดลูกเต้าบ่อยู่ก็ยังเอาฟังเว้ามันฟังเนาะ อัน หัวหน้าวัฒนธรรมอยู่อำนาจเนี่ย เพิ่นสิได้ย้าย แต่ว่าหมอบอกว่า ย้ายวันนี้ไม่เป็นมงคลพะนะ พรุ่งนี้จึงจะเป็นมงคล แต่บัดนี้หัวหน้าใหม่เพิ่นสิมามื้อนี้บัดนี้ ต้องย้ายว่าซั่น เครียดเลย บ่มีหม่องอยู่ มาหาหลวงตาอยู่วัด พอมาหาแล้วมันก็บอกเหมือนฟัง ผมเครียดมากครับ เพราะว่าหมอเขาบอกว่าวันพรุ่งนี้จึงจะเป็นมงคลไปนะเพิ่นว่า ถ้าไปวันนี้มันไม่เป็นมงคล แล้วก็เจ้าหน้าที่หัวหน้าเขาก็จะมาวันนี้ ผมจำเป็นต้องไป แล้วจะให้ผมทำยังไงพะนะ หลวงตาชี้แจงเพิ่นฟัง โล่งขวกเลย คิดดีพูดดีทำดีแล้ว ดีได้ทุกเวลา ก็เลยชี้แจงเบิด กราบแล้วกราบอีก จัง <laughs> โล่งใจ จังซี้นะ อันนี้ก็คนยึดบ่ถืกหั่น มันเป็นทุกข์อีหลี เพราะฉะนั้น เฮาได้ทำหน้าที่ของเฮาแล้ว บ่เว้าจังซี้ซะ บ่ว่าแต่รถเฮาดอกล่ะ รถโรงพยาบาลมันก็แฮ่งตายดู เขายังแล่นสบายอยู่เนาะ มันก็เป็นบุญ แม่นมีแต่ผู้สาธุ สาธุนำเขา เห็นบ่ จังซี้นะ มันบ่ได้เป็นอัปมงคลหยัง จะว่าผู้ใดมาเจิมมงคลรถ มาเสริมมงคลรถนี่นะ ใครมาเจิมรถหลวงตานี่ เจิมใจซะก่อน รถมันไม่ดี มันไม่ชั่ว บริษัทเขารับรองเรียบร้อยแล้ว แม่นบ่ แต่ว่าอันนี้เสริมให้เป็นสิริมงคล แต่ว่าผู้ที่จะขับจะขี่นั้น มันเป็นเรื่องสำคัญ กินเหล้าบ่ หลวงตาถาม กินอยู่ นี่ อันนี้อัปมงคล หลวงตาว่าเห็นบ่ จังซี้นะ คันแล่นผิดกฎหมาย อันนี้อัปมงคล <laughs> มันบ่เป็นนำรถเด้ มันเป็นนำผู้เหยียบพุ้นเด้ หลวงตาว่า เห็นบ่ จังซี้นะ หลวงตาเจิมเรียบร้อยซะ เจิมใจซะก่อน แล้วจะค่อยเฮ็ดให้จักหน่อย <laughs> เฮ็ดนั่นแน่นี่ <laughs> จังซี้นะ เพื่อความสบายใจ เอาอันนั้นเอานี่ไปติดให้เป็นมงคล จังซี้นะ แต่ว่าสำคัญก็คือโชเฟอร์ เฮาสิใส่มันแบบใด เขาให้ 90 เฮาแล่น 120 เว้าจังใดก็บ่เป็นมงคล ว่าซั่น หลวงตาว่า จังซี้นะ อันนี้สรุปให้ฟัง เพราะฉะนั้นเด้อ อันนี้เฮาบุญล้นฟ้าเหลือแผ่นดินอาจารย์ อิ่มใจพอ ทำความ นี่เว้าสรุปสั้นๆ กฎแห่งกรรมนั่น ผู้ใดสร้างมาจังใด มันสิให้เฮาเห็นเบิด เมื่อเห็นแล้วก็จบกันแค่นี้นะ ไม่ต้องไปเป็นทุกข์นำมัน จื่อหลักไว้ แนวบ่ดีทั้งเบิดนั่นแหละ คือบาปเฮาเคยเฮ็ดมา บางเทื่ออยู่ซื่อเขาก็ด่าเฮา เฮ็ดดีๆก็ถือแก้อยู่ที่ใจได้ แต่จะไปแก้กรรมให้มันเป็นอย่างอื่นไม่ได้ เข้าใจตัว ถ้าเราเข้าใจเรื่องอย่างนี้เราไม่เป็นทุกข์ก็คือไม่มีปัญหา ที่มันมีปัญหาก็คือเราเดือดร้อน เพราะไม่เข้าใจกฎแห่งกรรม เราสร้างกรรมสมมติว่าเราสร้างกรรมไม่ดีมาอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วอยากให้มันดีเมื่อพลังของมันเกิดขึ้นมันก็ให้ผลอย่างนั้น เมื่อมันเกิดขึ้นมาปุ๊บจบกันแค่นี้นะ เห็นบ่ คันสูงว่าเฮาถือเขาตั๋วเฮาแม่นบ่ แสดงว่าเฮาตั๋วเขาเจ้ามา เห็นบ่แล้วที่ไปโทษผู้ใด เฮากับสมมติว่าเขาตั๋วเฮาปุ๊บจบกันแค่นี้นะ แล้วก็แล้วทุกหันหนึ่ง อย่ามีเวรแก่กันและกันอย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกัน จบกันแค่นี้นะ อันนี้ก็สบายอยู่ แก้ได้อย่างนี้ สิแก้บ่ให้คนด่าเฮาบ่ได้เพราะเฮาเคยด่าเขา แม่นบ่ จังซี่นะ แล้วเฮาปล่อยเขาอยู่แบบๆแล้วสิให้เขาเว้าดีนะเฮามันสิได้คันกรรมตัวนี้ให้ผลนะ เห็นบ่ เพราะนั้นหลวงตาเกิดมาชาติเดียวนี่แหละบ่ได้ว่าชาติอดีตชาตินะ เฮ็ดหยังมาแต่น้อยจนฮอด ใหญ่มา ให้ผลเบิดซุอย่างเลย เห็นบ่ ดีก็ให้ผลบ่ดีก็ให้ผล เห็นบ่ เพราะฉะนั้นคันเฮาเข้าใจตัวนี้แล้ว ก็ไม่มีปัญหามันก็จบกันแค่นี้ให้ผลในชาตินี้จบแล้วก็คือจบเลย มันบ่ให้ผลในชาติต่อไปอีก อันนี้เราไม่จองกรรมจองเวรใครทำจังซี่ เด้อ จังซี่นะ บ่ต้องว่าเป็นทุกข์นำหัวมันเว้าจังซี่ซะ อีหยังเกิดขึ้นก็ช่างจื้อหลักนี่ไว้จบกันแค่นี้นะ คันผัวกินเหล้าสมมุติ เนาะ อาจสิมีอยู่เนาะในโลกเฮาแม่นบ่ มีบ่ มีอยู่เนาะ หลวงตา ฟังบางคนเพิ่นก็เป็นทุกข์หลายอีหลีได้ไม่ออกก็ดีผัวกินเหล้าแม่ หลวงตาว่าสิเป็นทุกข์นำเหล้าให้หยังข้าน้อยบ่อยากให้เรากิน เว้าจังได๋ก็บ่เซาเว้าจังได๋ก็บ่เซาเพิ่นว่า ลางเทื่อด่าผู้แล้วสแตกแต่เรา คักบ่ หลวงตาเลยว่าแม่ออกอย่าไปด่าผัว ก็ยังว่าผัว ผัวนี่คือผู้ใหญ่ เฮาเป็นผู้น้อยกว่าผัว ผัวเป็นหัวหน้าครอบครัว เฮาเป็นผู้รองลงมา อย่าไปด่าเรามันอดบ่ได้ ก็แต่ว่าจะจังซี่แหละหลวงตาว่า ว่าแม่นแม่ออกมักผัวกินเหล้าบ่ บ่ขะน้อยโลด หลวงตาบ่ทันได้เชื่อเด้ว่าซั่น บ่มักขะน้อย เว้าจั่งใดก็บ่มัก แม่นบ่แม่ออก แม่นขะน้อย ขะน้อยบ่มักอีหลีผัวกินเหล้านี่เพิ่นว่า หลวงตาเลยถามแหน่ ชาติเดียวนี่แหละ บ่เว้าชาติก่อนเด้ว่าซั่น ถ้ามีงานมีการเคยซื้อเหล้ามาเลี้ยงพี่น้องบ่ เลี้ยงแขกบ่ เคยอยู่ หลวงตาบ่อยากว่าผสมน้ำหน้า เนาะ เจ้าภาพบ่กินเหล้า แต่ว่าซื้อเหล้ามาเลี้ยงแขก โง่บ่ เว้าจังซี่ซะ บัดนั้นผู้ที่มาเป็นผัวเป็นลูกเป็นหลาน ก็แผนกขี้เหล้าหั่นแหละ พอเฮามักแหม แล้วสิไปโทษผู้ใด เห็นบ่ จังซี่นะ คันบ่เข้าใจตัวนี้ก็ไปปล่อยแต่ผัว ไปจ่มให้แต่ผัว เป็นทุกข์นำผัว เพราะฉะนั้นก็ผัวกินเหล้า เฮาก็หน้าที่พ่อเลิกเถอะพ่อ เซาซะพ่อเอ้ย กินเหล้านะ กินเหล้าแล้วแม่บ่สำบายใจ เซาซะพ่อ ก็เว้าอยู่จังซี่แหละ คันลาวบ่เซากะแล้วแต่ลาวซั่นตั๊ว เจ้าของหากมักแนวหั่น เคยซื้อเหล้าเลี้ยงพี่น้องมาเลี้ยงแขกมา มันก็มีหั่นแหละ กรรมให้ผลนะ เพราะฉะนั้นคันผัวกินเหล้าปุ๊บ จบกันส่ำนี้เด้อ นึกในใจ จบกันแค่นี้นะ อย่าให้มันต่อกันอีกเด้อ ให้พ่อแผ่เมตตาให้ผัว ขอให้สามีของข้าพเจ้าจงเลิกจากการกินเหล้าเสีย บุญกุศลทุกอย่างที่ข้าพเจ้าบำเพ็ญมา ให้ผัว ให้ผัวเลิกกินเหล้าเสียเด้อ นึกในใจ แผ่เมตตาและแผ่บุญกุศลให้ผัวอยู่จังซี่ สักวันหนึ่ง มันสิเซาดอก แล้วเฮาก็บ่ต้องเป็นทุกข์นำลาว และบ่ต้องไปปล่อยไปด่ามันเป็นบาป ปล่อยผัวนี่บาปอีหลีใด ขนาดใส่ผัวยังบาปอยู่ เคยใส่ผัวบ่ คักเติบพะจิว่า <laughs> เนาะ อย่าไปใส่ผัวใด สิบอกให้ <laughs> เนาะ แต่ว่าผัวใส่เมียได้ แต่เมียห้ามใส่ผัว เทศน์หม่องนี้แม่ออกบ่มักจักบ่อน อยู่แม่ออกแฮงหลายเนาะ งานสมโภชนี่ต่างๆ บางเทื่อแซวเลย บางเทื่อเพิ่นแฮงเว้าให้หลวงตาเพิ่น แม่นแล้วหลวงตาผู้ชายคือกันเข้าข้างกันพะนะ บ่แม่น ผัวก็ยังว่าผัวคือผู้ใหญ่กว่าเมีย เป็นหัวหน้าครอบครัวหลวงตาว่านั่น ถ้าไปใส่ผู้ใหญ่บ่ได้ผิดลูกใส่พ่อใส่แม่ก็เป็นบาป จำไว้เด้อคุณหนูเนอะ อย่าไปใช้พ่อใช้แม่ไหน จังสินะ อันลูกศิษย์จะได้อย่างน้ำครูบาอาจารย์ใส่กับบาป ว่าง่ายๆว่าสรุปผู้น้อยใส่ผู้ใหญ่บาปเบิด แต่ว่าบาปตัวนี้บ่ลงนรกได้ แต่เกิดภพใดชาติใดบาปอันนี้ให้ผลก็จะเป็นคนใช้ อยู่ล่ำไปจนกว่าสิเบิดเว้นตัวนี้กรรมตัวนี้ล่ะ เห็นบ่ จังสินะเพราะมันมีเรื่องมีชาดกบัดสุอย่างนี้นี่ที่เว้านี่ เพราะฉะนั้น เวลาแต่งงานเพิ่นจะให้ผู้เฒ่าผู้แก่ ไปแนะนำพร่ำสอนไปตักเตือนไปสอนอยู่นำกันจังใดจังสินะ แต่ว่าบางคนเพิ่นแต่งงานเพิ่นเอาคนขี้เหล้าไปสอน อันผู้อันเจ้าโคตรเพิ่นก็เมาแอแออยู่ อยู่นำกันจังท่านจังซี่สู้เด้อ แต่เจ้าของเมาพอตายอยู่ หลวงตาว่าจะไปจังสั้น ขนาดหมอสูตรยังสิแตกเหล่าอยู่หลวงตาว่า มันจะไปได้เรื่องอีหยังหลวงตาว่าเนาะ มันบ่เป็นมงคลได้เอาคนขี้เหล้าไปสูตรขวนให้ มีแต่ผีแหละมาอยู่นำ มงคลมันสิเกิด จังซี่นะ เพราะนั้นเฮาอยากได้อย่างนำผัวนำพ่อนำแม่ นำผู้หลักผู้ใหญ่แม้แต่เขาวัดเขาว่าอย่าไปใส่พระใส่เณรไหน บางคนนำไปใส่หดปูพุ่นไหน ปู เพิ่น <laughs> เอาผ้ามาให้ข้าน้อยแน่ข้าน้อยสิเฮ็ดนี่เฮ็ดนี่ พุ่นน่ะใส่ปูพุ่นเห็นบ่ บางเทื่ออาจารย์อาจารย์ เอาศาสตร์หันมาให้ข้าน้อยแน่พุ่นน่ะใส่เสยอยู่ ใส่หดอาจารย์ เห็นบ่อันนี้เป็นคำพูดที่เป็นบาปเด้อ บัดนี้เฮ็ดจังได๋สิบ่เป็นบาปผู้น้อยอย่าได้หยังนะของผู้ใหญ่เพิ่นให้ขอเอา เพิ่นใส่คำว่ากัปปิยะโวหาร โวหารแปลว่าคำพูดกัปปิยะแปลว่าสมควรคำพูดที่สมควรสำหรับผู้น้อยพูดกับผู้ใหญ่ คันอยากได้หยังพูดกับพ่อพ่อสมมติว่าสิอยากได้หยังนำผัวนั่น อยากให้ผัวไปเอาหยังให้ พ่อพ่อ แม่ขอหมักนาวแน่พ่อ แม่เสียมาเฮ็ดแจว คันผัวถามว่าหมักนาวอยู่ไสแม่ เฮาเราบ่ได้ปลูกไว้เนาะพ่อเนาะคือสิอยู่ตลาดพุ่นแหละพ่อว่าจะตัว เนาะ เพิ่นก็สิขี่รถไปเอามาให้เฮาบ่เป็นบาปเด้ จังสินะอยากได้มีดก็ขอมีดเนี่ยพ่อขอมีดเนี่ย อีหยังต่างๆขอเอา จังสินะ โอ้ยแม่เราอยากได้อยากกินมะขามพ่อ ขอมะขามเนี่ยพ่ออยู่แต่น้องมะขามก็ที่เทิงต้นมันตัวพ่อ แล้วก็ที่ไปเอาต้นมาให้บ่เป็นบาปได ต้องใส่ศัพท์นี้เพิ่นว่ากัปปิยโวหาร จังที่น่ะบ่ว่าแต่ด่าเด้ใส่ซื่อๆยังเป็นบาปอยู่ใส่ผู้ใหญ่นั่น เพราะฉะนั้นฝากไว้เด้อมาเยี่ยมก็ดี บ่อยากให้เป็นบาปอันนี้อย่าลืมอย่าว่าหญ้าปากคอกเด้นี่ หญ้าปากคอกเนี่ยมันคักกว่าหมู่ อยู่นำกันเนี่ย คันบ่เข้าใจตัวนี้หันเป็นบาปอยู่เรื่อยๆเป็นบาปพ่อล้างถ้วยเนี่ยพ่อพุ่นน่ะ ซักผ้าเนี่ยพ่อพุ่นน่ะ เนาะคุณหนูเนาะ คุณหนูหัวขวน <laughs> เห็นบ่ ใส่สะใส่ใส่ เพราะฉะนั้นเด้อฝากเด้อคันผู้ใดมีผัวก็จะไปใส่ พอเฮือนใดบาปอีหลีใด อยากได้อย่างขอเอาเบิดบ่เป็นอย่างเขาจะได้น้ำพ่อน้ำแม่ก็คุณพ่อคุณแม่อยากได้อันนั้นขออันนั้นแน่ขออันนี้พระที่ยิบมาให้ดอก บ่เป็นบาปจังทีนะอันนี้คือชีวิตที่จะอยู่ร่วมกันกรรมลักษณะนี้เป็นกรรมดี บ่เป็นบาป เห็นบ่ วันนั้นเขาบ่เลี้ยงเหล่าคนนี่หั่นบุญเด้อ ไผสิว่าแนวใดก็สร้าง เจ้าภาพบ่สปอร์ตเจ้าภาพกระจอก อยากกินเหล้ากินเบียร์ก็บ่มี <laughs> จะไม่ขี่ที่เจ้าภาพเพิ่นว่า บางคนนะ เจ้าภาพก็เลยน้อยใจก็เลยซื้อมาให้กินเพื่อให้แขกเพิ่นอิ่มใจเพิ่นว่า บัดแขกมาฮอดมากินเหล้าปุ๊บเซ่เมื่อเมียอยู่ทางเฮือนก็ด่าอีกเห็นบ่ สร้างทุกข์ให้แก่ครอบครัวเขา ผลอันนั้นก็เลยย้อนมาหาตัวเอง แล้วจะไปโทษใคร เข้าใจตัวมันเนี่ย เพราะฉะนั้นนี่ยังก็ขึ้นจบกันแค่นี้นะคะแนนบดีเด้อ
ขออนุญาตที่ หลวงตาสักหน่อยนะครับ ขออยากจะพาไปชม
ฮะ
เจดีย์หลวงตาที่ว่าเจดีย์ที่หลวงตาทางด้านบนนี่ครับ
เป็นอย่าง
ว่าใครอยากไปเบิ่งนะหลวงตา
โอ้ยเจดีย์มันสิเห็นพูดอยู่หยอดมันต้องออกไปทางนอกจังสิเห็น
ว่าในชั้นสองไหมครับหลวงตา
โอ้ขั้นชั้นสองให้ไปเบิง หิ่งพระไปเบิง พระเพิ่นเฮ็ดฝ้า กะเป็นตะเบิงอยู่ขนาดบ่ทันได้แล้วเนี่ย เพิ่นเฮ็ดงามเติบอยู่ เนาะเอาสาธุพร้อมกันเบิ่ง
สาธุนิพพานะปัจจโย
เนาะเอาสาธุพร้อมกันเบิ่ง
สาธุ นิพพานะปัจจโย
เอวังโหตุ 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 ความปรารถนาที่ตั้งไว้แล้วอย่างนี้จงสำเร็จ จงสำเร็จ จงสำเร็จโดยเร็วพลัน อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสะตุ มาเต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมาวัฑฒันติ